สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าอัสดางข้องใจมีนัยยะแฝงหรือไม่การให้แม่บ้านขึ้นแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษา เนื้อหาใจความนะครับในอัสดางยมนาคซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook พร้อมกับภาพแม่บ้านขึ้นไปบนโพเดียมแล้วกล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่สำเร็จการศึกษา โดยอัสดางให้หัวข้อบอกว่าความเท่าเทียมเทียม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เรื่องแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ เพราะว่าความสำเร็จของคนหนึ่ง ย่อมมาจากแรงสนับสนุนจากทุกคนและก็ทุกฝ่าย เพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีนัยยะหรือว่ามีเรศนัยแน่นอนแหละครับเพราะว่าสถาบันการศึกษาแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งรวมคนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เพราะฉะนั้นกิจการแบบนี้ก็หวังแซะหรือบั่นทอนหรือสร้างความสั่นคลอนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไม่ต้องสงสัย คนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ทำเป็นยกย่องเชิดชูคนรากหญ้าคือความตอแหลของผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารอาจารย์หรือนักศึกษาก็ตาม ผมขอย้ำนะครับการยกย่องคนรากหญ้าหรือการยกย่องคนทุกระดับทุกชนชั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีถูกต้องและก็ดีงามครับ แต่พวกคุณเนี่ยทำเป็นการยกย่องคนรากหญ้าหรือว่าการยกย่องคนทุกระดับทุกชนชั้นในขณะที่กลับไปดูหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มันย้อนแย้งครับ ย้อนแย้งกับเปลือกนอกที่ทำเป็นคำนึงถึงมนุษยธรรมและความเท่าเทียมเทียมเทียม น่าคลื่นไส้ครับกับผู้บริหารกับอาจารย์หรือนักศึกษาที่ทำเป็นคำนึงถึงเรื่องความเท่าเทียมและสิทธิมนุษยชนแต่มันจอมปลอมนะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรและกล่าวโอวาทพร้อมกับแสดงความยินดีพวกคุณกลับต่อต้าน แต่คุณเอาพี่แม่บ้านมาให้โอวาทพวกคุณบอกว่าน่ายินดียินดีต้อนรับคุณพี่แม่บ้านและยินดีต้อนรับสถาบันพระมหากษัตริย์ จากใจให้เหมือนกันไม่ได้หรือความเท่าเทียมแบบเทียมๆครับ